เซฟค่าใช้จ่ายทำจริงง่ายกว่าที่คิด สวัสดีครับ ผม CoachBall วิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาสำหรับ อี พี ที่สามนะครับ ต้องขอบคุณทุกคนจากใจจริงอีกครั้งนะครับ ที่ตลอด อี พี ที่สองนะครับ ผลตอบรับออกมาดีมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ว่าคุณเข้ามากดไลค์ครับ เข้ามากดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะโควิดนะครับ ซึ่งบางคนคุณอาจจะเรียกได้ว่ามันเป็นสภาวะวิกฤตสำหรับคุณเลย และแน่นอนนะครับ ผมเชื่อครับ หลายๆคนที่ดูคลิปนี้ครับ ตอนนี้คุณอาจจะไม่มีรายได้อยู่ก็เป็นไปได้ หรือบางคนครับ คุณจำเป็นที่จะต้อง work from home ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงคือชีวิตของคุณครับ ยังคงมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ากินของคุณครับ ค่าโทรศัพท์ที่อยู่อาศัยของคุณ หรือบางคนคุณมีค่าใช้จ่ายที่เลี้ยงดูคนในครอบครัวหรือพ่อแม่ของคุณครับ ที่หนักไปกว่านั้นบางคนผมเชื่อมั่นมากๆครับว่าคุณมีหนี้สินล้นพ้นตัวอยู่ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือค่าใช้จ่ายในชีวิตของคุณครับ ดันมากกว่ารายได้ครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาแชร์และแบ่งปันว่าเซฟค่าใช้จ่ายยังไงแล้วทำจริงๆให้มันง่ายกว่าที่คุณคิดเอาไว้ครับ ตลอดครึ่งเดือนที่ผ่านมาผมได้พิสูจน์แล้วนะครับ ว่ามันสามารถเซฟค่าใช้จ่ายได้นะปฏิเสธไม่ได้ครับว่าสิ่งที่มันสำคัญสำหรับชีวิตของเราในตอนนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารครับ ที่อยู่อาศัยครับ เครื่องนุ่งห่มหรือยารักษาโรคครับ แล้ววิธีการที่ง่ายมากๆนะครับ คือให้คุณครับเริ่มต้นจากการไปดูครับ แถวแถวบ้านของคุณครับ รอบๆบ้านของคุณครับ รัศมีสักระยะแบบหนึ่งกิโลหรือสองกิโลที่คุณสามารถไปถึงได้ครับ ต้องบอกนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ทำอาหารครับ แต่ด้วยวิธีการที่ผมพูดไปครับ ผมไปเซอร์เวย์ดูครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมเจอร้านอาหารบางร้านครับ ที่มันสามารถทำให้ผมครับเซฟค่าใช้จ่ายจริงได้ครับ ถ้าคุณใช้วิธีการในแบบที่ผมแชร์ที่ว่าอยู่เนี่ยครับ มันสามารถทำให้คุณครับประหยัดค่าใช้จ่ายลงได้อย่างแน่นอน แน่นอนครับ สิ่งที่ผมทำทุกๆเช้าตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผมจะลงไปที่ตลาดครับ ซึ่งมันอยู่ตรงข้ามครับที่พักของผมครับ ผมลงไปซื้อข้าวครับ ต้องบอกก่อนนะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ตั้งเป้าเรื่องค่าใช้จ่ายต่อวันนะครับ อยู่ที่ สองร้อย บาท แต่ด้วยวิธีการนี้มันทำให้ผมครับ เจอร้านครับ แค่เป็นร้านง่ายๆครับ อย่างข้าวหมูทอดครับ ผมกินข้าวหมูทอดอย่างนี้ทุกวันนะครับ แล้วขายเพียงแค่ ยี่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และผมกินเพียงแค่ สอง มื้อ นั่นหมายความว่าผมสามารถกินข้าวต่อวันแค่ค่าอาหารของผมนะครับ สี่สิบ บาท ถ้าเบ็ดเสร็จมีขนมมีน้ำยังไงก็ไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท นั่นหมายความว่าคุณสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างที่ผมทำอยู่ได้ครับ จากเดิมที่ผมอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการกินเดือนละ หกพัน บาท แต่ตอนนี้มันเหลือเพียงแค่ สามพัน บาท แน่นอนครับ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่คือตอนนี้คุณยังจำเป็นที่จะต้องทำงาน ทำงานเพื่ออาหารการกินหรือว่าคนในครอบครัวของคุณครับ แล้วสิ่งที่คุณขาดไม่ได้ครับ นั่นคืออุปกรณ์ในการสื่อสารครับ นั่นคือโทรศัพท์มือถือครับ คุณอาจจะไม่เชื่อครับ ผมสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการที่ผมครับติดต่อไปที่ค่ายมือถือที่ผมใช้บริการอยู่ครับ จากเดิมครับ ผมใช้ค่าโทรศัพท์มือถือต่อเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่แค่ผมครับตัดสินใจโทรไปที่ call center ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทของผมเปลี่ยนแพ็กเกจเปลี่ยนโปรโมชั่นครับ ปัจจุบันผมใช้โปรเหลือเพียงแค่ สามร้อย บาท มันเพียงพอครับ อินเทอร์เน็ตไม่อั้นหรือยังไง ก็ว่ากันไป ไปดูในสิ่งที่มันตอบโจทย์ตัวของคุณครับ คุยกับ call center ดูครับ มันสามารถเป็นไปได้ครับ ผมอยากให้คุณลองทำครับ ตามตัวอย่างง่ายๆ อย่างที่ผมทดลองกับตัวผมเองครับ คุณสามารถลองไป survey ดูครับ ว่าอะไรที่คุณสามารถเซฟค่าใช้จ่ายได้บ้าง ลองไป list ดูครับ ลองไปเขียนขึ้นมาดูครับ แล้วดูว่าสิ่งไหนที่มันตอบโจทย์คุณได้บ้างนะครับ หรือค่าใช้จ่ายบางอย่างของคุณครับ มันเป็นไปได้ที่ตอนนี้คุณอาจจะมีหนี้อยู่ครับ คุณจะเห็นชัดเจนว่าเขาออกข่าวนะครับ คุณแค่ไปติดต่อธนาคารครับ ว่าเฮ้ย คุณมีภาระหนี้สินนี้อยู่ คุณไม่สะดวกที่จะชำระค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นครับใช้นโยบายที่รัฐประกาศออกมาครับ คุณแค่ลองไปติดต่อธนาคารครับ ตามที่คุณได้รับข้อมูลจากรัฐบาลครับ ที่เขาโฆษณาว่าคุณไปติดต่อแบงค์นี้แบงค์นี้แบงค์นี้นี่อะไรก็ตามของคุณลองไปติดต่อดูครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับ เพราะอย่างน้อยที่สุดครับ มันสามารถทำให้คุณครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายจากเดิมที่ก้อนโตครับ กลายเป็นลดลงมาทำให้ความเครียดของคุณลดน้อยลงครับทำให้คุณครับสามารถที่จะฝ่าวิกฤตหรือสภาวะโควิดแบบนี้ได้ครับและเพื่อตัวคุณเองครับ ผมอยากให้คุณครับลองเอาสิ่งที่ผมพูดไปครับ ไปทำจริงๆครับ เพื่อชีวิตของคุณ เพื่อคนในครอบครัวคุณ และเพื่อคนที่คุณรักครับ ลองไปทำดูครับ เราจะผ่านไปด้วยกันครับ สวัสดีครับผม